เหลี่ยมรักพรหมจรรย์ตอนที่ 6 มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ลูน่าจะสามารถทำใจให้ตัวเองยอมรับได้ว่า หล่อนต้องมาดูแลผู้ป่วยความจำเสื่อม ถึงแม้อาการที่เขาเป็นอยู่ขณะนี้ จะมาจากฝีมือหล่อน ร่างเล็กในเสื้อยืดพอดีตัว เข้าหาแบรี่ที่ตอนนี้นอนมองเพดาน ด้วยแววตาเหม่อลอย หล่อนก้าวขาแต่ละก้าวมาชิดขอบเตียง แต่ดูเหมือนว่าขาหล่อนจะหนักอึ้ง แทบจะยกไม่ออก กว่าจะมายืนอยู่ตรงขอบเตียง ก็ปาเข้าไปหลายนาทีทีเดียว ปวดหัวหรือเปล่า หล่อนถามแผ่ว ไม่เห็นดวงตาสีฟ้ามองเพดานห้อง ไม่หันมองหน้าหล่อนสักนิด จนลูน่านึกหมั่นไส้ หากเขาไม่ป่วยเช่นนี้ หล่อนไม่มีวันพูดดีกับเขาแน่ นี่ คุณ ฉันถามว่าปวดหัวหรือเปล่า คราวนี้น้ำเสียงของลูน่าดังขึ้นไม่พอใจ เมื่อเห็นเขาเอาแต่นอนนิ่งไม่ขยับกาย หล่อนจึงแหววใส่บนเตียง แบรี่หันมองหน้าหล่อน ที่ยืนใบหน้าถมึงตึงไม่พอใจ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ เขาหันมามองหน้าหล่อนแววตาใสซื่อไร้พิษภัย จนลูน่าต้องก้มหน้างุดรู้สึกผิด เมื่อตวาดคนความจำเสื่อม ปวดหัวอยู่หรือเปล่า ถ้าปวดหัวเดี๋ยวฉันหยิบยาให้กิน น้ำเสียงอ่อนลงไม่ได้สบสายตาสีฟ้ากระจ่างที่จ้องมองหล่อนตาแป๋ว แววตาเขามองหล่อนอย่างคนไม่รู้จัก แค่เพียงสบสายตาทำเอาหัวใจสาวเต้นระรัว เพราะมันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์มากล้น ผมไม่ปวดหัวหรอกครับ แต่ตอนนี้ผมหิวน้ำจัง เสียงแหบพร่าเป็นจากเรียวปาก หญิงสาวพยักหน้าหันรีหางกวาง หาขวดน้ำดื่มที่วางอยู่บนโต๊ะ เทลงบนแก้วคริสตัลใสแจ๋วเพื่อมาบริการชายหนุ่ม คนตัวโตที่นอนอยู่บนเตียง ได้แต่ลอบอมยิ้มเมื่อเห็นหญิงสาวกุรุยกุจอเทน้ำให้ นี่น้ำดื่มสิ แก้วใบโตใสแจ๋วถูกยื่นตรงหน้าชายหนุ่ม ฝ่ามือใหญ่รีบรับแก้วในมือไป จังหวะที่แก้วถูกส่งผ่านมือต่อมือ ผมยาวสยายของหล่อนก็พลิ้วเข้าใกล้ไปจมูกของเขา จนชายหนุ่มเผลอสูดดม ผมของคุณหอมจัง เขาเอ่ยชม ยิ้มกว้างให้หญิงสาวที่มองเขาตาค้าง หากเป็นแบรี่คนเก่า หล่อนคงจะด่าทออย่างไม่ลังเล แต่ตอนนี้ผู้ชายตรงหน้ามองหล่อนด้วยความอ่อนโยน ยิ่งหล่อนเห็นแววตาแจ๋วของคนความจำเสื่อม มันทำให้หล่อนรู้สึกใจอ่อนยวบด่าเขาไม่ลงขึ้นทันใด แบรี่กระดกน้ำเข้าปากจนหมดเพื่อดับความกระหาย มุมปากเขาลอบยิ้ม เมื่อเห็นหญิงสาวท่าทางอ่อนโยนลงเยอะ ท่าทางเขาจะแสดงเป็นผู้ป่วยความจำเสื่อมไม่สมบทบาท ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับผมหรือครับ เป็นแฟนผมหรือเปล่า คำถามของชายหนุ่มทำให้ลูน่าถึงกับสะดุ้ง มองเขาด้วยสายตาดุขุ่นเคือง ตอบกลับด้วยน้ำเสียงตำหนิ ฉันไม่ได้เป็นแฟนคุณ ไม่เคยเป็น และไม่คิดจะเป็นด้วย แต่ทำไมผมรู้สึกคุ้นหน้าคุณจัง ที่สำคัญ เมื่อไหร่ที่ผมหลับตา ผมจะเห็นใบหน้าคุณลอยไปลอยมา ในความฝันของผม แบรี่หยอดคำหวานจนลูน่าใบหน้าร้อนผ่าว พวงแก้มถูกฉาบด้วยสีชมพูอ่อนอัตโนมัติ ย้ำชัดด้วยเสียงหนักแน่น ฉันไม่ใช่แฟนคุณค่ะ เราไม่ถูกกันด้วยซ้ำ ฉันไม่ชอบขี้หน้าคุณ และคุณก็ไม่ชอบหน้าฉันด้วย ลูน่าย้ำชัดทุกถ้อยคำ แต่ดูเหมือนแบรี่ไม่สนใจ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะไม่ถูกกัน ผมไม่มีความรู้สึกนั้นแม้แต่น้อย กลับรู้สึกว่าคุณเหมือนคนคุ้นเคยกันเสียมากกว่า ส่งยิ้มบาดใจให้หญิงสาว แต่ลูน่าส่ายหัวไปมา เราไม่ถูกกันมากค่ะ ฉันเชื่อว่าถ้าคุณจำอะไรได้ คุณคงจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ถูกกัน ถ้าเราไม่ถูกกันมาก แล้วทำไมคุณต้องมาดูแลผมด้วยครับ น้ำเสียงของเขาเอ่ยถาม ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าลูน่าจำใจมาดูแลเขา ด้วยเหตุผลที่รับปากวินนี่ไว้ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากดูแลคุณนักหรอก แต่เผอิญฉันรับปากเพื่อนไว้ หล่อนตอบขณะก้มหน้างุดไม่ยอมมองใบหน้าหล่อเหลา มือเรียวหยิบหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงมาอ่าน ไม่สนใจมองหน้าชายหนุ่มอีก ทว่าดวงตาสีฟ้ากระจ่างยังคงมองหล่อนอยู่แบบนั้น โดยที่หญิงสาวไม่ทันสังเกต ถ้าคุณไม่บอกว่าเราไม่ถูกกันมาก ผมนึกว่าเราเป็นแฟนกันเสียอีก น้ำเสียงเบาเอ่ยหลุดลอกจากเรียวปาก ขณะสายตาจับจ้องอาการลูน่า หล่อนละสายตาจากหนังสือกระแทกสันหนังสือลงบนโต๊ะไม่พอใจ แววตาหล่อนขุ่นเคือง จับจ้องมองใบหน้าของแบรี่ทันใด เราไม่ใช่แฟนกันค่ะ และไม่มีทางเป็นแฟนกัน เพราะเราไม่ถูกกันมาก หล่อนย้ำชัดเสียงเขียว เน้นชัดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหล่อน แบรี่เลิกคิ้วสูง ระบายรอยยิ้มทั่วหน้า เมื่อยั่วให้หล่อนโกรธได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าสมัยที่ผมความจำครบถ้วน ผมจะทำให้ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณโกรธมาก ถึงขนาดไม่ถูกกัน พูดดีกับคนอื่นเขาก็เป็นหรือนายแบรี่ อย่างนี้น่าจะตีหัวให้ความจำเสื่อมตั้งนานแล้ว ความคิดลูน่าแวบขึ้นมาในสมอง เมื่อได้ฟังวาจาหวานของแบรี่ เพียงแค่เขาพูดดีกับหล่อน ก็ทำให้หัวใจหญิงสาวสั่นไหวอย่างง่ายดาย เราไม่ถูกกันค่ะ แล้วคงไม่ถูกกันตลอดไป เพราะฉันไม่ชอบนิสัยเสียหื่นกามแบบคุณ เมื่อก่อนผมหื่นกามแบบนั้นเชียวหรือครับ แย่จังเลย ผมไม่น่าทำให้ผู้หญิงสวยๆแบบคุณเสียความรู้สึก เขาหยอดคำหวานอีกครั้ง ทำเอาหญิงสาวต้องก้มหน้างุดกระดากอาย เมื่อได้ฟังคำชมอย่างโจ่งแจ้ง แบรี่ลอบอมยิ้มเห็นลูน่าท่าทางอ่อนโยนขึ้นเยอะ จนเขานึกอยากความจำเสื่อมขึ้นมาจริงๆ แก้มที่แดงระเรื่อ ตัดกับผิวขาวๆของหล่อน ยิ่งทำให้หัวใจชายหนุ่มหวั่นไหว ไม่ทราบสาเหตุ หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาคงไม่ทำให้หล่อนชิงชัง แต่เวลานี้ในขณะที่เขากำลังแสดงบทผู้ป่วยความจำเสื่อม แบรี่หมายมั่นจะพิชิตใจลูน่าให้ได้ เขาจะทำให้หญิงสาวลืมแบรี่คนเก่า ที่หล่อนเคยชิงชัง แล้วทำให้หล่อนศิโรราบภายใต้อ้อมกอดเขาให้จงได้ เพียงแค่นึกถึงร่างเล็กซุกอยู่ภายใต้อ้อมกอดแกร่ง แบรี่ก็แทบอดใจรอให้ถึงวันนั้นไม่ไหว เลือดในกายแกร่งสูบฉีดดิ้นพล่าน แต่ต้องพยายามควบคุมไว้ไม่ให้หญิงสาวผิดสังเกต ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ถูกกับผม แถมยังไม่ชอบผมมาก นั่นแสดงว่าคุณต้องไม่เคยหวั่นไหวกับผมเลยสักครั้งใช่ไหมครับ ใช่ ฉันไม่เคยหวั่นไหวต่อผู้ชายอย่างคุณ ไม่ว่าเมื่อก่อนที่ความจำปกติ หรือว่าเดี๋ยวนี้ที่คุณความจำเสื่อม ก็ไม่มีทางหวั่นไหวอยู่แล้ว น้ำเสียงหนักแน่นย้ำชัด ปากอิ่มสีสวยเม้มบางๆ แววตาสวยเจาะสบกับแววตาสีฟ้าอย่างไม่ยอมลดราวาศอกให้ แบรี่พยักหน้าสองสามครั้ง ไม่เห็นแววตาเด็ดเดี่ยวของเจ้าของดวงตาคู่สวย คนเจ้าแผนการอย่างชายหนุ่ม ตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ทว่าแฝงด้วยมารยาร้อยเล่ห์ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว เมื่อคุณไม่เคยหวั่นไหวต่อผม งั้นผมอยากจะขอความกรุณาให้คุณช่วยเช็ดตัวผมหน่อยได้ไหมครับ ฉันจำได้ว่าความจำคุณเสื่อม มือคุณไม่ได้เจ็บเสียหน่อย หล่อนเถียงทันควัน ดวงตาคู่สวยกวาดมองไปที่มือของเขาที่วางไว้ข้างลำตัว ไม่พบอาการผิดปกติใดๆทางกายภาพ ใช่ครับ ผมมือไม่เจ็บ แต่ร่างกายผมรู้สึกไม่มีแรงเลย ไม่รู้ว่าสมองได้รับความกระทบกระเทือน จนสูญเสียระบบการควบคุมของร่างกายหรือเปล่า บางทีผมอาจจะเป็นอัมพฤกษ์ด้วยสาเหตุจากสมองได้รับการกระแทกอย่างแรง น้ำเสียงหดหู่แววตาทอดมองลูน่าราวกับจงใจต่อว่าหล่อน ทำให้ลูน่ารู้สึกผิดขึ้นมา คุณหมอบอกว่าคุณความจำเสื่อมชั่วคราวเฉยๆ ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าคุณเป็นอัมพฤกษ์ คุณอย่ามาทำสำออยเลย ลูน่าไม่ยอมเชื่อง่ายๆ ว่าแบรี่จะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้จริง สายตากลมโตกวาดมองร่างกายของเขาอย่างสำรวจแกมจับผิด ใช่ครับ คุณหมอไม่ได้บอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์ แต่ผมรู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง อาจเป็นเพราะว่าผมปวดหัวอยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนด้านสมอง จนระบบกลไกของร่างกายทำงานผิดปกติไปหมด น้ำเสียงเขาเศร้าสร้อยแววตาสีฟ้าฉายแววหม่นแสงแสดงอาการเจ็บปวด ผ่านม่านตาคมนั่นจนรูน่าสะท้านในอกวูบหนึ่งรู้สึกผิด การแสดงแนบเนียนสมจริงของแบรี่ในบทผู้ป่วยความจำเสื่อมเรียกร้องความเห็นใจจากรูน่าได้เป็นอย่างดีแม้ส่วนลึกของใจหญิงสาวจะไม่เชื่อน้ำคำของแบรี่แต่เมื่อไหร่ที่เห็นแววตาสีฟ้ากระจ่างเศร้าสร้อยมันทำให้ผู้หญิงใจแข็งอย่างหล่อนใจอ่อนยวบราวขี้ผึ้งลนไฟสงสารเขาขึ้นมาทันใด คุณไม่มีแรงจริงๆหรือ ครับไม่มีแรงจริงๆผมรู้ว่าผมอาจรบกวนคุณรูน่าที่ขอให้คุณเช็ดตัวให้ผมแต่ร่างกายผมปวดเมื่อยไปทั้งร่างรู้สึกไร้เรี่ยวแรงอย่างไรก็ไม่รู้อีกอย่างคุณรูน่าบอกผมว่าไม่หวั่นไหวกับผม ผมจึงคิดว่าคุณรูน่าจะสามารถเช็ดตัวผมได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรยามผมเปลือย เปลือย น้ำลายเอื้อกใหญ่ถูกเกลือนลงคอ รูน่าไล่สายตามองเรือนร่างกำยำบึกบึนที่นอนอยู่บนเตียงแววตาสั่นไหว ขนาดหล่อนเห็นเรือนร่างของเขาผ่านเนื้อผ้าหล่อนยังเผลอใจเต้นแรงยามที่เขาเข้าประชิดตัวหล่อนแต่นี่ต้องมาทนดูเขาเปลือยต่อหน้าหล่อนคงต้องเป็นลมตายไปก่อนเป็นแน่ ฉันว่าฉันไปตามแม่บ้านมาเช็ดตัวให้คุณดีกว่า คนร่างเล็กลุกขึ้นจากเก้าอี้เพียงแค่ฝ่าเท้าก้าวได้เพียง 2-3 ก้าวก็ต้องชะงักเมื่อแบรี่เอ่ยวาจารู้ทันหล่อน คุณกลัวหรือไงที่ต้องเช็ดตัวให้ผม ไหนคุณบอกว่าคุณไม่หวั่นไหวกับผม ฉันนี่นะหวั่นไหวกับคุณไม่มีทางสหรอก หล่อนยักไหล่ริมฝีปากอิ่มเบ้ปากน้อยๆหมั่นไส้เรียวขาเล็กหมุนตัวกลับมานั่งบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเตียงเช่นเดิม ต่อให้คุณแก้ผ้าต่อหน้าฉัน ฉันก็ไม่มีอารมณ์กับคุณหรอกฉันจะบอกอะไรให้นะผู้ชายหน้าตาบ้านๆอย่างคุณรูปร่างก็งั้นๆไม่เห็นมีอะไรทำให้ฉันหวั่นไหวได้เลย เสียงท้ายประโยคสูนปรี๊ดเหมือนคนกำลังโกหกอยู่ใบหน้าหญิงสาวเสมองด้านอื่นไม่มองคนบนเตียงในขณะพูดยามนี้หล่อนรู้สึกเหมือนร่างกายของตัวเองเย็นเยียบเมื่อรู้ว่าต้องเช็ดตัวให้ชายหนุ่มหัวใจดวงน้อยเต้นโครมครามราวกับมีใครเอากองไฟฟ้ายัดไว้ในหัวใจหล่อนมันเต้นแรงซะจนหล่อนกลัวว่ามันจะทะลุออกนอกอก คิ้วเข้มเลิกขึ้นสูงดวงตาสีฟ้าจ้องสำรวจใบหน้าหญิงสาวที่ระบายสีชมพูระเรื่อใบหน้าหล่อนงองำขัดใจมองเพียงแวบเดียวเขาก็รู้ว่าหล่อนกำลังประหม่าแต่รูน่ายังคงปากเก่งไม่ยอมรับว่ากำลังหวั่นไหวหล่อนคงต้องการเอาชนะ ผู้หญิงแบบนี้แหละที่เขาชอบ รอยยิ้มผุดพรายเคลือบบนเรียวปากดวงตาเขาฉายแววเจ้าเล่ห์เพียงแวบหนึ่งและตีสีหน้านิ่งเรียบแสดงอาการเหมือนไม่ใส่ใจทั้งที่ภายในใจอยากจะโห่ร้องออกมาให้ดังลั่น งั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ ผมเหนียวตัวจะแย่อยู่แล้ว เขาพยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้ตื่นเต้น เมื่อเห็นหญิงสาวลุกพรวดจากเก้าอี้ เดินไปทางห้องน้ำเพื่อเตรียมอุปกรณ์เช็ดตัว ไม่กี่นาทีถัดมา ใบหน้าหญิงสาวก็งองำ นั่งลงบนที่นอนข้างร่างใหญ่ พร้อมกับผ้าขนหนูในมือเล็กที่ออกแรงกำแน่นจนยับย่น ขอบคุณนะครับที่ช่วยเช็ดตัวให้ผม เขาคลี่ยิ้มบาง หญิงสาวพยายามควบคุมใจดวงน้อยไม่ให้ใจสั่น ยามมือเล็กๆ ค่อยๆไล่ปลดกระดุมออกจากสาบเสื้อของเขาทีละเม็ด เมื่อยานสาบเสื้อแยกจากกัน กลิ่นหอมอ่อนของเนื้อกายหนุ่มก็โชยเข้าไปจมูกเล็กของหญิงสาว จนเนื้อกายสาวขนลุกตั้งชัน แผงอกกำยำที่โผล่พ้นขอบเสื้อ โชว์ความร่ำเนื้อแน่นหนักของบุรุษเพศ รูน่าเผลอปล่อยลมหายใจไม่รู้ตัว เมื่อเห็นกล้ามหน้าท้องเป็นรอนเรียงสวย ดวงตาดำขับคู่สวยเผลอจ้องขนลายอ่อนสีดำที่เป็นแนวยาวจากหน้าท้องบึกบึนหายลับลงไปยังขอบกางเกง เขาน่าหลงใหลชะมัด ความคิดซุกซนของหญิงสาวแล่นเข้าไปในโสตประสาท ยามเมื่อต้องถอนสายตาที่จ้องเจ้าขนอ่อนอันน่าพิศวงหายลับไปในขอบกางเกงนั่น ฝ่ามือเล็กจับผ้าขนหนูสั่นๆ และซับราดไปยังต้นคอแก่งของเขา หมายจะเช็ดตัวให้ แต่ดวงตาคู่สวยยังคงจับจ้องเจ้าขนลายอ่อนที่หายลับลงไปในขอบกางเกง ฝ่ามือน้อยลากผ้าขนหนูผืนเล็กลงตามแผงอกแก่ง ก่อนลากลงตามเส้นขนลายอ่อนบนหน้าท้องที่มีมัดกล้ามลูกเล็กของเขา เผลอไผลไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเราไม่ถูกกันมาก่อน ผมรู้สึกคุ้นเคยอย่างไรก็ไม่รู้กับคุณ ยิ่งเห็นแววตาเวลาคุณมองหน้าท้องของผมอย่างหลงใหล ผมนึกว่าเราเคยเป็นคู่รักกันมาก่อน เพราะแววตาหวานเชื่อมแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกอยาก จูบคุณขึ้นมาทันที ใบหน้ารูน่าร้อนเผาด้วยความอายจัด รวบรวมอารมณ์ที่เผลอไผลไปกับรูปลักษณ์ภายนอกให้กลับคืนดังเดิม ดวงตากลมตวัดสายตา หันมองใบหน้าหล่อเหลาที่ยามนี้ยิ้มอย่างใสซื่อ ตีหน้าตายไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังยั่วโมโหหญิงสาว นี่คุณพูดจาให้มันดีๆหน่อย พูดแบบนี้เดี๋ยวฉันก็ไม่เช็ดตัวให้หรอก เสียงแหววขุ่นเคือง เมื่อหล่อนโดนจับได้ว่ากำลังลอบมองหน้าท้อง ที่มีกล้ามลูกเล็กประดับอยู่ แม้รู้ตัวว่าชายหนุ่มจดจำอะไรไม่ได้ แต่หล่อนอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงตำหนิ เช็ดตัวให้ผมหน่อยเถอะครับ ผมไม่กวนคุณอีกแล้ว น้ำเสียงออดอ้อนเอ่ยขอความเห็นใจ เปลือกตาค่อยๆเปิดลงจนปิดสนิท แกล้งทำไม่สนใจเจ้าของดวงหน้าหวาน เปิดทางให้หล่อนเช็ดตัวได้เต็มที่ ฝ่ามือน้อยกำผ้าขนหนูผืนเล็กค่อยๆเลื่อนมาซับซอกคอแก่ง แล้วรายเลื่อนมาแผงหน้าอกอีกครั้งจนขนกายหนุ่มลุกสู้หล่อนพยายามไม่มองเนื้อกายหนุ่มแต่ยังคงได้ยินเสียงลมหายใจที่ถอดถอนจากปลายจมูกโด่งสันยามฝ่ามือเล็กเคลื่อนผ่านลำตัวหญิงสาวเผลอจ้องยามแผนอกกระเพื่อมขึ้นลงตามลมหายใจ ชั่วนาทีนั้นแบรี่อาศัยจังหวะที่มีชั้นเชิงกว่าจับร่างเล็กที่มัวแต่จ้องใบหน้าเขาวงแขนใหญ่พลิกร่างเล็กให้อยู่ใต้ลำตัวอย่างว่องไวลูน่าอ้าริมฝีปากเล็กเหวอตกใจเสียงเล็กพึมพำด่าทอไอ้ฝรั่งโรคจิตหื่นกามนายจำได้แล้วใช่ไหมนายถึงลวนลามฉันอีกคอยดูนะฉันจะจับนายส่งตำรวจ เสียงเล็กคำรามดวงหน้าจ้องเขาทะมึงตึงฝ่ามือน้อยดึงผมสลวยสีเข้มให้ออกห่างจากร่างเล็กของหล่อนแต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลเมื่อร่างใหญ่ทาบทับหล่อนไปทุกสัดส่วนหนำซ้ำจมูกของเขายังซุกซอกคอขาวของหล่อนสูดดมกลิ่นกายสาวเข้าจมูกไอ้บ้าปล่อยฉันนะ ช่วยอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมครับน้ำเสียงทุ้มลึกบอกเพื่อให้หล่อนหยุดการเคลื่อนไหวร่างกายที่นอนดิ้นรนไปมาแต่หล่อนไม่สนใจเสียงปั๊มสักนิด จะให้ฉันนอนเฉยๆได้ไงในเมื่อคุณลวนลามฉันอยู่น้ำเสียงแข็งเอ่ยบอกแววตาหล่อนตวัดดุมองใบหน้าหล่อที่หลับตาพริ้มผู้ชายอะไรขนาดความจำเสื่อมยังหาเรื่องลวนลามหล่อนได้ตลอดเวลาฝ่ามือเล็กทุบอากลงบนแผงอกของเขาไม่ยอมหยุด ผมรู้สึกคิดถึงแม่ผมจังกลิ่นตัวของคุณเหมือนกลิ่นตัวของแม่ผมมาก เขากระซิบแผ่วข้างใบหูพร้อมกับวลีออดอ้อนอ้างถึงผู้เป็นมารดาทำเอาหญิงสาวมีทีท่าอ่อนลง กลิ่นตัวฉันเหมือนกลิ่นตัวแม่คุณคุณจำอะไรไม่ได้แล้วทำไมคุณจำกลิ่นตัวแม่คุณได้ล่ะ หล่อนถามสงสัยในขณะที่แบรี่นอนนิ่งเขาขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อเจอคำถามต้อนเขาเกี่ยวกับกลิ่นตัวผู้เป็นแม่แต่คนอย่างเขาก็ยังแถไปเรื่อย ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ จำได้อย่างเดียวว่ากลิ่นตัวของคุณเป็นเหมือนกลิ่นที่ผมคุ้นเคยมานานจนรู้สึกผูกพันอบอุ่น ผมก็เลยเดาเอาว่ากลิ่นหอมจากตัวคุณอาจเหมือนกลิ่นของคุณแม่ผม คุณโกหกฉันหรือเปล่าแบรี่คุณหาข้ออ้างลวงลามฉันสิไม่ว่า เปล่าเลยนะครับผมแค่บอกเรื่องจริงจากหัวใจผมเลยคุณจะว่าอะไรไหมหากคุณช่วยอยู่นิ่งๆสัก 2-3 นาทีเผื่อผมจะจำอะไรขึ้นได้บ้าง ถ้ากลิ่นของหล่อนมันช่วยให้เขาจำอะไรขึ้นได้บ้างก็คงดีสิหล่อนจะได้ไม่ต้องดูแลเขาอีก แค่2-3 นาทีเท่านั้นนะ ครับ แค่2-3 นาทีเท่านั้น แบรี่ตอบกลับด้วยแววตาระยับ ไม่คิดว่าแผนความจำเสื่อมของเขาช่วยให้หญิงสาวใจอ่อนกับเขาขึ้นเยอะ รู้อย่างนี้แกล้งความจำเสื่อมตั้งนานแล้ว ลูน่ายอมให้แบรี่สูดดมความหอมจากลำคอขาวอย่างจำใจ คิดว่ามันอาจเป็นหนทางเดียวที่ช่วยให้ชายหนุ่มจำอะไรได้ขึ้นบ้าง หารู้ไม่ว่ากำลังตกเป็นเหยื่อเล่ห์เหลี่ยมของแบรี่เข้าให้แล้ว ร่างเล็กหัวใจเต้นรัว เมื่อยามลมหายใจอุ่นรดต้นคอ หล่อนเพิ่งรู้ว่าอานุภาพของลมหายใจยามอยู่ใกล้ผิวเนื้ออ่อน มันช่างรุนแรงถึงเพียงนี้ หญิงสาวไม่กล้าขยับตัวแม้เพียงนิด ร่างทั้งร่างเกร็งไปทั่ว ด้วยความกลัวว่าหัวใจตัวเองจะอ่อนยวบให้กับกลความจำเสื่อมขึ้นมา แบรี่เห็นหญิงสาวนอนนิ่งตัวแข็ง เขายิ่งได้ใจ ซุกปลายจมูกโด่งซึมซับกลิ่นหอมกรุ่นของเนื้อกายสาวมากขึ้น วันนี้เขาทำได้สูดกลิ่นหอมหวานเพียงเท่านั้น แต่วันข้างหน้าเขารับรองได้ว่าผู้หญิงใต้ร่างตอนนี้ต้องเป็นผู้หญิงของเขา แล้วหล่อนต้องติดใจรสรักของเขาจนถอดถอนตัวไม่ขึ้นเป็นแน่ จบตอน